เดี๋ยววันนี้จะให้ดู AI ที่สามารถแปลศัพท์ได้ด้วย
Hello guys, I'm Emily. As I just talked to you about it, I'm from Paris, but right now I'm working in Bangkok.
AI แล้วกด Live Subtitle มันก็จะถอดซับแบบนี้ให้คุณแปลได้โดยง่ายนะครับ เราเลือก Select นะครับ แล้วเราวงรอบมัน แล้วเราให้มัน Gen AI ดู นี่ ว้าว เปิดคลิปรีวิวมาวันนี้นะครับ น่าจะเป็นภาพที่คุ้นตายุคใหม่นะที่หลายคนจะเห็นแล้วนะครับ จากบริษัทจาก Co-working Space หรือแม้แต่ในโรงเรียน เดี๋ยวนี้ก็จะใช้จอแบบนี้กันใหญ่บึ้มเลยนะครับ เรียกว่า Interactive Multimedia Display เขาจะติดตั้งไว้พร้อมแล้วในห้องนะครับ นี่วันนี้ผมหนุ่ย พงศ์สุขครับ จะแบไต๋ให้ฟังนะครับว่าการที่คุณจะมี Interactive Multimedia Display แบบนี้เนี่ยมันทำให้อะไรอะไรในการประชุมสะดวกขึ้นได้มากเลย ในห้องเรียนก็ดีด้วยนะครับ ปกติแล้วนะครับ หากคุณจะนำประชุมหรือแม้แต่นำการสอนนักเรียนเนี่ยนะครับ การมีอุปกรณ์มาเนี่ยคุณก็จะมีโน้ตบุ๊กก่อนใช่ไหมทำไฟล์ทำ present มา แล้วคุณก็ต่อออกจอใช่ไหมครับ จะจอทีวีในห้องหรือจะจอโปรเจคเตอร์นะครับ เอาจริงๆมันก็ใช้ได้นะครับ ถ้าภาพมันชัดดี แต่มันก็ได้ภาพเพียงอย่างเดียวครับ แต่ล่าสุดตอนนี้ก็ตามชื่อเลยครับ Interactive Multimedia Display คือคุณจะ interact หรือว่าปฏิสัมพันธ์กับตัวจอได้นะครับ นี่คุณสามารถกดเพื่อสั่งการต่างๆได้มากมาย คิดซะว่านี่คือแท็บเล็ตขนาดยักษ์ครับที่จะมาอยู่ในห้องประชุม ฉะนั้นไม่ว่าจะโน้ตบุ๊กไม่ว่าจะแท็บเล็ตด้วยกัน หรือว่าสมาร์ทโฟนของผู้ร่วมประชุมนะครับ ยิง sync ผ่านจอได้ไร้สายด้วย นี่จอนี้ถูกควบคุมโดยระบบปฏิบัติการที่คุณคุ้นเคยนะครับ Android 14 นี่ แล้วก็ไปผ่านการรับรองจาก Google ด้วยที่เรียกว่า Google EDLA มันคือ Enterprise Device Licensing Agreement นะครับ กล่าวคือผู้ผลิตจอนี้คือ Vertex นะครับ มีสิทธิ์นะครับในการที่จะเข้าถึงจักรวาลแอปของ Google Mobile Service GMS คุณเข้าได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ ผมให้ดูก่อน Google Doc Google Slide Google Sheet นะครับCanva นี่ไปโหลดเองข้างนอกนะครับ ก็คือแท็บเล็ต Android 100% อันนี้อยู่ในนี้แล้วนะครับ แต่สามารถจะทำงานควบคู่นะครับกับสิ่งนี้ นี่ Microsoft Windows 11 ครับ นี่ระบบปฏิบัติการที่เป็น computer PC นะครับที่คุณสามารถมาใช้ได้นะครับ ติดตั้งสะดวกนะครับ เพราะว่าหน้าจอนี้ Windows มานี่ทุกคนก็สามารถมาใช้แอปพลิเคชันนะครับใน Windows Base เนี่ยได้ทั้งหมดเลย ติดตั้งสะดวกมาก ๆ ใช้งานสะดวกจริง ๆ ครับ พูดไปต้องเห็นภาพฉะนั้นทำจริงกันเลยดีกว่า ผมจะใช้การประชุมออนไลน์อธิบายเรื่องนี้นะครับ และแน่นอนเครื่องนี้คือ Vertex IL 3866 Pro นี่คือเรียกว่า 3866 ก็คือ 86 นิ้วนะครับ ใหญ่เต็มตาเลย ตัวกล้องที่เขาให้มามีมาแล้วนะครับ Built-in กล้องเว็บแคมนี้ 50 ล้าน แล้วก็มีลำโพงอยู่ 18 วัตต์นะครับ 2 ตัวอยู่บนจอ ไมโครโฟนนะครับ โอ้โห นี่เรียงรายกันมา 8 ตัวนะครับ ฉะนั้นรับเสียงเราแล้วก็ช่วยชดเชยตัดเสียงรบกวนด้วย ไมค์ AI เดี๋ยววันนี้จะให้ดู AI ที่สามารถแปลศัพท์ได้ด้วย คู่สนทนามีบ้างใช่ไหมประชุมออนไลน์เป็นชาวต่างชาติ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาใช้ built-in AI ในเครื่องนี้นะครับ ในการที่จะแปลภาษา อ้าว ผมจัดหน้าจอก่อนนี่ครับ กดดูจอหน่อยนี่ เราเลือกเฟรมแบบ โอ้โห นี่ โทษนะฮะ ขอโทษที ลืมไปมีทีมงานอยู่ด้วยเมื่อกี้นี้ อาจจะดูเฟรมไม่สวยงาม นี่ เราทำแบบนี้ ฟับ ตัดปั๊บ นี่เข้ามาแล้ว เป็น background เรา นี่ยังเห็นคุณริวคุณต้าอยู่นะฮะตอนนี้ ฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องมีการเซตเขาเรียกว่า framing นี่ดึงมาเฉพาะผมเลย นี่ดึงมาตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวจัดเฟรมมา refresh frame ฟับ นี่ตัดมาเฉพาะผมแล้วนี่ มันจะมีเขาเรียกว่า center stage นะฮะ สามารถจะหาเฟรมใหม่ได้ค่อนข้างดี แล้วก็เราอาจจะเอา Studio Look นะครับ Lighting ช่วยหน่อย นี่สวยงามขึ้นนะครับ เป็นแบบ auto เลย ฟิลเตอร์อื่นไม่เป็นไรแล้วกัน นี่ และผมก็เข้าจอย ตอนนี้ผมนัดหมายนะฮะสองสาวเอมิลี่กับเมเดลีนไว้ โอ้โห นี่ อยากจะคุยกับเอมิลี่และ Hi Emily Hi Madeline Can
Hi, hi, I'm Emily.
Hi, nice to meet you.
you can't speak Thai, right?
No, I can't speak Thai. I'm Emily. I'm from Paris.
Oh, Emily from Paris.
And I'm Madeline. I'm from Singapore.
Oh, hi Madeline, Singapore. But excuse me, Emily in Paris is you? Oh,
It could have been me, but
I
<laughs>
appreciate your series much. I love it. คุณผู้ชมครับ เดี๋ยว
thank you, thank you.
เพื่อให้เข้าใจ ตรงกัน ในยุคนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องติดต่อกับผู้คน ในบริษัทอาจจะมีคนที่ภาษาอังกฤษนะทักษะไม่เท่ากัน แต่เราทำให้เท่ากันได้ด้วย built-in AI ฮะ เรากดด้านข้างนะครับ จะมีปุ่ม AI แล้วกด Live Subtitle นี่ยังมีอีกหลากหลายฟังก์ชันเลยนะ แต่ผมให้ดู Live Subtitle ก่อน Hi Emily, Hi Madeline. Could you please introduce yourself one by one? Start from Emily first.
Hello guys, I'm Emily. As I just talked to you about it, I'm from Paris, but right now I'm working in Bangkok. Very nice to meet you all.
Wow, and you, Madeline?
Hi, hi, I'm Madeline, and I'm from Singapore. And the weather here is really nice. I hope it's really nice in Bangkok there too. Kunui.
Wow, nice to meet you guys. นี่สังเกตไหมครับว่าจะแปลเฉพาะคู่สนทนา แต่เราเนี่ยไม่ต้องแปล เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่การทำบทสนทนาใช่ไหมครับ ฉะนั้นเสียงเราเนี่ยไม่ต้องไปใช้เวลาเสียเวลาประชุมเลย แต่ว่าทั้งสองคนนี้พอพูดอะไรมา พอเป็นภาษาอังกฤษมาแปลได้หมด และแปลค่อนข้างดีนะฮะ สวัสดี ฉันชื่อเมเดลีน มาจากสิงคโปร์นะครับ อากาศที่นี่ดีมากเลย หวังว่าที่กรุงเทพที่น่าจะอากาศดีเหมือนกัน โอ้โห วันนี้นี่คุณหนุ่ยอาจจะแปลไม่ได้เป็นคุหนุ่ยคุหนุ่ยเพราะว่าพูดคุณหนุ่ยใช่ไหมหรือเยี่ยมมากนะครับ มีภาษาอะไรบ้างที่แปลได้นี่ฮะเรากดเมนูตรงนี้นะครับ ดูการ translate นะฮะแน่นอนเราต้องการปลายทางเป็นไทยนะครับ แต่ต้นทางเนี่ยคุณผู้ชมดูมีอะไรบ้าง เดนมาร์กนะครับ Deutsch เยอรมนีนะครับ อังกฤษหลากหลายสำเนียงนะครับ Español นะครับ สเปนใช่ไหมฮะฝรั่งเศส อิตาเลียนนี่ แล้วก็ยังมีภาษาเกาหลี ภาษาอูเยอะตาม Google เลย เอาเป็นว่านี่คือมิติใหม่มาก ๆ นะครับ มี built-in AI มาช่วยทำซับไตเติลระหว่างสนทนาบนจอ Interactive Multimedia Display แบบนี้จำปุ่มนี้ไว้เลยนะฮะ AI แล้วกด Live Subtitle สุดยอดไปเลย เปิดวิดีโอคลิปขึ้นมาแม้ไม่ใช่การประชุมนะครับ มันก็จะถอดซับแบบนี้ให้คุณแปลได้โดยง่ายนะครับ ถ้าเกิดวิดีโอนั้นไม่มีซับมาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีมาก ๆ แต่คุณผู้ชมสังเกตไหม ผมสลับมาใช้งานการประชุม Google Meet นี้บน Windows 11 นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าจากการทดสอบเราณขณะที่ถ่ายทำคลิปนี้ ไมค์กับไมค์ AI ถ้าอยู่บน Android มันชนกันฮะ มันจะไม่แปล ฉะนั้นเนี่ยต้องสลับมาใช้งาน Windows นี่อาจจะเป็นข้อดีของการมี 2 ระบบปฏิบัติการในตัวเดียวก็ได้นะเผื่อแอปไหนยังไม่ work ก็สลับมาใช้ฝั่งนี้ได้นะครับนี่เอาละผมจะสลับกลับไปฝั่ง Android อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปหน้าจอนี้เลยนี่กดเมนูนะครับ แล้วก็ซิงไปที่ Android มาดูอีกหนึ่งความสามารถหนึ่ง เรียกว่า Circle and Go ปกติใครใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ฝั่ง Android ก็จะมี Circle to Search ใช่ไหมวงแล้วก็ค้นหาให้อันนี้มากับ Google นะที่ทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เกิดคุณกำลังเปิด Presentation แล้วกันเอา Canva ขึ้นมานะครับ แล้วเกิดดู Presentation ด้วยตัวเอง หรือในห้องประชุมสงสัยว่าเอ๊ะ เนื้อหาที่เขาให้มาตรงนี้เนี่ยมันยังไงนะ เอ๊ะงานอะไรจะจัดแล้ว Gamescom Asia Thailand Game Show อะไรนะ 16 17 18 19 ตุลาคมนี้น่ะเหรอศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อันนี้ผมรู้เยอะไปละ สมมุติผมอยากรู้นะครับ ผมก็กดตัว AI ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก Circle and Go เหมือน Circle to Search บนสมาร์ทโฟนเลยนี่นะฮะ พอขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็แค่วง วงปุ๊บ มันจะมี bar AI ขึ้นมานี่ สังเกตไหมฮะ มันจะรู้แล้วว่าเราต้องการหาคำตอบของรูปนี้นะครับ และมันก็จะเป็นการดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมา Gamescom Asia and Thailand Game Show เป็นงานที่จะจัดร่วมกันนี่ เป็นการเปิดตัวเกมเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมที่มีเทรนด์ล่าสุดมา อันนี้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ยังไม่มีภาษาไทย แต่ว่าช่วยเราได้พอสมควรในการหาข้อมูลเพิ่มด้วยนะ มี relate นะไปที่งานปีก่อนด้วยนะครับ เป็นภาพงานต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็คือหลักการการวงแล้วก็ search ได้นะครับ เกิดภาวะที่ประชุมฮะหาคำตอบต่อไปไม่ได้ ประชุมมันอยู่แล้วติดขัด เอ๊ะมันยังไงนะเรื่องนี้เรื่องนั้น ยุคนี้ง่ายฮะเรามีปริญญาเอกมารวมตัวอยู่ใน AI อยู่แล้ว ปกติถ้าคุณจะใช้ AI ส่วนตัวคุณใช้ได้ แต่บนจอนี้กดปุ่ม AI ทีหนึ่งคุณ ask AI หรือถาม AI ได้ ว้าว ปรากฏบาร์นี้ขึ้นมานะครับ จะพิมพ์เองนะครับด้วยแป้นคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้มีภาษาไทยแล้วนะครับ หรือจะพูดก็ได้ ผมแนะนำว่าใช้แป้นคีย์บอร์ดแล้วพิมพ์เองเนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกง่ายกว่านะณเวลานี้ซึ่ง ระบบ AI ก็มาจาก Bytello ซึ่งยังไม่ได้เป็นตัวจริงเสียงจริงของวงการนะครับ จะให้ตัวจริงเสียงจริง นี่เขาก็แก้ปัญหามาแล้วฮะ กดปุ่ม Home ดาวน์โหลดเลย ChatGPT หรือ Gemini นะครับ คุณมาเปิด ChatGPT หรือ Gemini ใช้บนจอนี้ก็ยังมีความสามารถเต็ม ๆ แบบที่เราเคยได้ นี่ก็คือฟีเจอร์ AI ที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้บน Interactive Multimedia Display ครับ ยังมีอีก 2 ฟีเจอร์ AI นะครับที่มาจากเครื่องเองไม่ได้ง้อการโหลดแอปภายนอกนะครับ นี่กดปุ่ม AI อีกครั้งหนึ่งแล้วไปดูที่ Calculator Pro นะครับนี่ในนี้จะเห็นเป็นกระดานขึ้นมา แต่แท้จริงแล้วเป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ครับ นี่ขึ้นชื่อว่าวิทยาศาสตร์ ผมจะ1บวก1เท่ากับง่ายไป ง่ายไป เอางี้ <laughs> หรือฟื้นความรู้ตอนเด็กนะฮะ เอาใส่ square root ให้ 2 หน่อย ปิ้งเดี๋ยวโห ตอบไปลายมือด้วยสุดยอดเลยนะฮะ อันนี้แน่นอนนะครับว่ามันตอบได้นะครับ เวลาที่คุณใส่สมการคณิตศาสตร์เข้าไปอย่างเขาเรียกว่าด้วยลายมือเขียนเนี่ยนะฮะเอาง่ายยากๆหน่อยแล้วกัน 4.68 อ่ะนะฮะแล้วก็ลองเท่ากับดูนี่เท่ากับ ปิ้งมาไหมนี่โอ้โห ทึ่งเลยแล้วย่ออักษรลงไปด้วยนะฮะเพื่อให้มันพอดีกับหน้านะครับ แน่นอนเมื่อกดดูนะครับมันเป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นี่แหละนะครับมี sin cos tan มีการใส่สูตรค่าต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่มีมาให้แล้วนะครับในฟังก์ชัน AI นะครับของ Interactive Multimedia Display ยี่ห้อ Vertex เจ้านี้เลย อีกหนึ่งฟีเจอร์ AI ของ Bytello นะครับถือว่าเป็นตัวท้ายที่ผมจะรีวิวในวันนี้ วิดีโอ Pilot ครับ นี่คุณผู้ชมสังเกตดูนี่เป็นวิดีโอสัมภาษณ์คุณ S7 วินะครับใน BT beartai แล้วนี่แหละ แต่ทั้งหมดนี้นะครับใช้เวลาประมาณ 5 นาทีต่อ 1 ความยาววิดีโอสักชั่วโมงวิดีโอชั่วโมงนึงเนี่ยมันจะคิดอยู่ประมาณ 5 นาที เมื่อกี้นี้ผมตัดตัวสั้นมานะครับย่นย่อภาพไม่ได้ชัดมาก เพื่อให้มันไวก่อน มันออกมาเนี่ยประมาณไม่ถึงนาที มันก็จะสรุปแล้วว่าวิดีโอนี้คุณเอส7วิเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะครับความสำเร็จความล้มเหลวต่างๆ ชีวิตในวัยเด็กการศึกษาเขาเติบโตมายังไง ฐานะทางบ้าน คุณแม่ส่งเรียน คุณพ่อส่งเรียน เป็นนักดนตรีทำวง Jetset'er ทำเสือร้องไห้การทำงานออนไลน์ คุณลองอ่านดู ผมเนี่ยนะคนสัมภาษณ์ ผมทึ่งนะฮะว่ามีเทคโนโลยีแบบนี้เกิดขึ้นบน Interactive Multimedia Display ครับ เมื่อพูดถึง Vertex แล้วนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยก็ได้ว่าแบรนด์นี้เป็นใครมาจากไหน แบรนด์ไทยนี่แหละครับ และอยู่ในแวดวงมา 30 ปีแล้วนะครับ คุณอาจจะเคยสังเกตโลโก้ Vertex แบบนี้นะครับ ผ่านอุปกรณ์อย่างโปรเจคเตอร์ในห้องประชุมนะเครื่องฉายภาพ Visualizer ที่ใช้ในโรงเรียนมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ นี่แหละยี่ห้อนี้เลย Vertex นะครับ หลังๆมานี้เขาเพิ่ม line up อีกเพียบเลย เขามีจอ Interactive นะครับ มีป้ายโฆษณา LED มีป้ายประชาสัมพันธ์ digital signage แบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในแวดวงมา 30 ปีนะครับ ฉะนั้นวงการ B2B ก็จะรู้จัก Vertex ดี Business to Business ไง ประเภทซื้อสั่งตรงกันมานะครับ ไม่ได้ขายสินค้ากับ consumer ไม่ได้ขึ้นห้างใหญ่ แต่มีจอใหญ่ขนาด 75 นิ้ว แล้วก็ 86 นิ้วเต็มตาแบบนี้ให้เลือกใน line up ประจำปี 2025 นี้เลยจำชื่อไว้ดีๆ Vertex ครับ เอามาดูเรื่องของคุณภาพจอกันบ้างนะครับ จอนี้เป็นจอตัดแสงสะท้อนได้นี่ เพราะว่ามองปุ๊บ เรามีดวงไฟอยู่ค่อนข้างหลากหลายอยู่ในสตูดิโอนะครับ แต่ตอนนี้แสงที่เข้ามาเป็นแสงนวลๆนะฮะ แล้วก็แน่นอนจอนี้เป็นจอ 4K ก็เป็นความคมชัดมาตรฐานของจอปัจจุบันนะครับ ส่วนความสว่าง 590 nit อ้อ nit จริงๆ ก็คือเหมาะใช้ในออฟฟิศนะครับ ไม่เหมาะกับการตั้งกลางแดดหรือแสงสว่างจ้ามากๆ จุดที่น่าสนใจซึ่งเขาให้มาเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนี่ปากกาทั้ง 2 ชนิดครับ นี่มีขาวกับดำนะครับ ทั้งหมดรวมกัน 3 แท่ง แท่งขาวนี้คือปากกา AI เดี๋ยวผมเล่าอีกทีหนึ่งแต่ว่า stylus ปกติเนี่ยโดยวัสดุนะครับเป็นพลาสติกแบบ anti bacteria ก็คือเขาทำมาเพื่อให้แบคทีเรียจากมือผู้คนที่ต้องใช้ต่อกันเนี่ยเกาะติดยากที่สุด พลาสติกชนิดนี้ค่อนข้างกว้างขวางแล้วนะครับ อยู่ในผลิตภัณฑ์หลากหลาย ซึ่งเขาเลือกใช้ตัวนี้มาอยู่ในการสร้างปากกาชิ้นนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ เวลาเราไม่ใช้เราก็แปะแม่เหล็กได้ ดูดค่อนข้างดีด้วยนะนี่ดูเสียงดูดดูดดังเลยปุ๊บนี่ค่อนข้างแน่นนะครับ หรือจะวางด้านล่างนี่แบบนี้ก็ได้นะครับ แท่งขาวสลัด AI นี่จะดูดไม่ได้นะ แต่ว่าวางไว้ได้แบบนี้นะครับ เวลาเขียนเปิดโน้ตขึ้นมา มันจะมีความรู้สึกสากๆเหมือนเขียนกระดานจริงๆ โอ้โห ได้ feel ได้ feel สมมุติผมเขียนอะไรใหม่ขึ้นมาสักอันหนึ่งแล้วกันนะวาดฟ้าบวาบนะครับ อธิบายงานฟึบนะสมมุติผมอธิบายกันจนเสร็จเรียบร้อยนะวาดได้เสร็จเลยแล้วกันวาบนี่มาฟึบปึ๊บ เกิดผมไม่ชอบเวลาลบปึ้งวาบนี่นะฮะก็สูตรเดิมนะครับ เราเคยเห็นจอลักษณะนี้แล้วก็คือใช้หมัดของเราเนี่ยนะครับ ด้านหลังเนี่ยสามารถจะลบได้โดยง่ายนี่นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นจอที่สามารถจะเขียนอธิบายอะไรได้ในการประชุมอย่างดีเลยทีเดียวทีนี้เรื่องของ AI Stylus กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้มีไว้เพื่อจะเรียกฟีเจอร์ AI ออกมาใช้งานง่ายขึ้น กดปุ่ม pointer นะครับ ก็จะมี pointer ขึ้นมานะครับ หรือการควบคุมสไลด์ขึ้นลงต่างๆ ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆเลยทีเดียว ส่วนแอป Note ที่ผมเปิดอยู่นี้นะครับ ก็มีฟีเจอร์ AI เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถวาดรูปแล้วก็ให้มัน Gen AI แปลงออกมาเป็นภาพได้ เอ้า เมื่อกี้อุตส่าห์วาดลบทิ้งไปซะแล้ว undo แล้วกันนี่กลับมาฮะนี่เรามาดูหน้าตานะฮะ เราทำให้มันเป็นAI ได้ เราเลือก select นะครับ แล้วเราวงรอบมัน แล้วเราให้มัน Gen AI ดูนี่นะฮะ ความสั่ง Gen AI ก็อยู่ตรง AI นี่แหละครับ AI Painter ไปเลยนี่ ยังจะสามารถเลือกสไตล์ได้ว่าจะ 3D นะครับ Picture Book นะครับ หรือ Authentic อ่ะผมเอา Authentic แล้วกันคำนี้ ดูน่าค้นหา Authentic ลองดูซิออกมาเป็นยังไงรับเฮ้ย มาเถอะ นี่ <laughs> ว้า และสิ่งที่ได้มันเป็นภาพครับ คุณจะทำอะไรกับมันต่อล่ะสบายเลย คุณจะ crop ก็ได้นี่ เอาให้เข้าไปแคบๆหน่อยนะครับ เหลือแค่นี้ก็ได้นะครับ นี่ crop ภาพนะครับนี่หรือคุณจะทำเป็นเมื่อกี้วงกลมก็มีนะ นี่วงกลมก็มี crop แบบวงกลมนี่เป็น round นี่แบบนี้ก็ได้ ว้าวได้อวตารเลยนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ flip กลับภาพได้ส่งต่อได้ save ได้โอ้โหนี่เป็นเรื่องดีมากเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการแชร์หน้าจอนะครับ ดูภาพ insert ตอนนี้เลย การจะเอาภาพจากแหล่งต่างๆ มาแสดงอยู่บน Vertex Interactive Multimedia Display ตัวนี้นะครับ คุณจะมาจากสมาร์ทโฟน Android ก็ได้ iOS หรือ iPhone นี่ก็ได้นะฮะ iPad OS Notebook Windows Mac OS ยังได้เลย สามารถจะเชื่อมเข้ามาสู่จอนี้สูงสุด 9 จอพร้อมกันนะครับ แล้วก็มีเสียงจากจอนั้นๆ มาแสดงผลด้วย 2 ลำโพง 18 วัตต์บนนี้ด้วย โอ้โห จริงๆ แชร์กัน 2-3 จอก็น่าจะพอแล้วนะฮะ แต่นี้ได้ 9 จอต้องชมเรื่องระบบจัดการหลังบ้านด้วยนะครับ จริงๆ แล้วโดย operating system เนี่ย Android ใช่ไหม14 นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Windows ก็ 11 แต่เขายังมีอีกตัวหนึ่งเป็น Digital Management System นะระบบจัดการหลังบ้านของ Bytello ยี่ห้อเดียวกับ AI นี่แหละครับ ที่กดออกมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่า AI เขาอาจจะกำลังเรียนรู้เพิ่งเริ่มยังไม่ได้เก่งมาก แต่ถ้าเป็นระบบจัดการหลังบ้านนะครับ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวควบคุมได้แบบ real time นะครับ สะดวกมากต่อการดูแล และยิ่งถ้าคุณมีจออยู่หลาย ๆ จอในบริษัทคุณ แผนก IT คุณจะทำงานง่าย IT Admin อัปเดตระบบทีเดียวนะครับ ผ่าน dashboard นะครับที่ไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปในทุกๆ หน้าจอที่หน้างาน เขารีโมททำงานมาได้ โอ้ นี่แหละ Vertex ก็เลยกลายเป็นแบรนด์ที่ IT Admin หลงรักเลยทีเดียว เอาละครับ ฟังเรื่องเจ๋งๆ ของ Interactive Multimedia Display ของ Vertex กันมาพอสมควรแล้ว เรามาดูข้อสังเกตกันบ้างครับ จุดสังเกตนี้นะครับบรรณาธิการเทคนิคของ BT beartai นะครับเราวิจารณ์กันแบบคน IT เลยนะต้องอธิบายก่อนว่าจอนี้ผมเปรียบเป็นแท็บเล็ตขนาดยักษ์นะครับ แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังก็คือ Windows PC นี่แหละครับ เพราะว่ามันใช้ Intel Core i7 ในการเป็นหน่วยประมวลผล แน่นอนว่าสเปคนี้ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าเป็นสเปคที่ทำงานกับ Windows ได้อย่างดีมากๆ คู่หู Wintel ไง แต่ฝั่ง Android ที่ผมกำลังเปิดอยู่นี้นะครับ คุณอาจจะเจอความกึกกึกกักกักบ้าง เพราะว่า Android เนี่ย base การถูกประมวลผลเนี่ยมันใช้ ARM Architecture หรือสถาปัตยกรรมที่ออกแบบมาเพื่อมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ ฉะนั้นมุมมองของการใช้งาน คุณเปิดบางแอปPerplexity อันนี้เป็น AI นะ เปิดปุ๊บ 5 4 3 อยากใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง Perplexity มันจะย่อลงไปฮะ อันนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Chat GPT เป็น Gemini นี่ผมทดสอบแล้วนะครับ ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับในประเภทเดียวกัน ฉะนั้นตรงนี้เราเก็บ Android ไว้ใช้เวลาไหนฮะ เวลาที่เราต้องการจะ test แอปอาจจะเป็นแอปจาก Google Play โดยตรง หรือไม่มีใน PC Windows มาก่อน คุณก็กลับมาใช้โหมดนี้นะครับ แต่โดยทั่วไปยังคงแนะนำนะครับ เราแนะนำว่าถ้าคุณมีจอนี้อยู่ หรือจะเอาจอนี้ไปใช้ การเลือกฟังก์ชัน PC ถือว่าใช้งานได้เต็มรูปแบบเต็มขั้นจริงๆ Windows 11 อัปเดตได้ตลอดเวลานะครับ จนกว่าจะสิ้นสุดช่วงการใช้งานกันเลยทีเดียวนี่ แล้วก็ไวนะนี่ พอเปิด Windows ปุ๊บนี่ต้องบอกเลยว่ามันถูกสร้างมาเพื่อ Windows จริงๆนะฮะนี่ไฟล์ Explorer ต่างๆ ไวมากนะฮะ Intel Core i7 ตัวนี้เป็นตัว Process นั่นเอง รีวิวที่ดีก็ต้องมีราคา ราคาของ Interactive Multimedia Display มีอยู่ 2 รุ่น 2 ขนาดด้วยกันครับ Vertex รุ่นแรก ไซส์ 75 นิ้ว IL 3756 Pro นี่ ที่ราคา 199,000 บาท แต่ 200,000 มีทอนตั้งพันส่วนไซส์ 86 นิ้ว ใหญ่บึ้มเลย ตามที่เรารีวิวกันในวันนี้นะครับ เป็นรหัส IL 3866 Pro นี่ 86 นิ้วนะ ราคา 299,000 บาท แต่ 300,000 มีทอน1,000เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นหน้าจอ Interactive Multimedia Display นะครับ ที่องค์กรไหนโรงเรียนใด มหาวิทยาลัยก็ได้นะครับ ถ้ามีไว้นะครับ จะช่วยทำให้อะไรอะไรในการประชุมในการสอนมันง่ายขึ้นจริง ๆ นะครับ ยิ่งยุคนี้มี AI ก็น่าใช้ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ฟีเจอร์ AI นี้นะครับนี่มากับเครื่องเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ ก็ติดมาแล้วนะครับ ไม่ต้องจ่ายรายเดือนด้วย ไม่เหมือน ChatGPT หรือ Gemini ที่เราอยากจะได้ความสามารถเพิ่มเราก็ต้องจ่าย แต่ว่าทั้งหมดที่เขาประมวลผลส่งมาให้เรื่อยๆ ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ นี่คงพอเข้าใจกันแล้วนะครับว่าทำไมหลายองค์กรหลายสถาบันการศึกษารวมถึง co-working space ต่างๆ เขาต้องมีจอ Interactive Multimedia Display ไว้ใช้กันนะครับ ใครสนใจนะครับ เราลงรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้ว สั่งซื้อกันได้เลย แบรนด์ไทย Vertex